จากเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่าเฮาได้เว้าได้อู้ได้ลมกันไปหั่นเนาะ มันก็พอที่จะสามารถเฮ็ดให้เฮาเว้าได้ว่า ไทยกับเวียดนามแม่นไผที่ว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นอ้ายเป็นน้องกับคนลาวแท้ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ทั้งพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวลาวที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนี้ ไทยกับเวียดนาม ไผที่เป็นอ้ายน้อง ไผที่เป็นพี่น้องกับคนลาวกันแท้ ก็คือเรื่องนี้เนาะ มันเนื่องมาจากคอมเมนต์ในช่องของเฮานี่แหละ ซึ่งมันมีหลากหลายคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์ว่า เวียดนามคือพี่น้องลาว ไทยคือพี่น้องลาว แล้วก็บางครั้งนะ มันก็ก่อให้เกิดการถกเถียงกันอยู่ในคอมเมนต์หั่น มื้อนี้ก็เลยอยากยกเรื่องนี้หั่นขึ้นมาเว้าเนาะว่า ระหว่างไทยกับเวียดนามนี่ แม่นไผกันแท้ที่เป็นอ้ายเป็นน้องกับคนลาว แม่นไผกันแท้ที่เป็นพี่เป็นน้องกับคนลาว สำหรับเรื่องนี้เนาะ เฮาก็บ่สามารถเว้าได้ว่าประเทศใดคือพี่น้องของลาว ประเทศใดเป็นอ้ายเป็นน้องกับลาว โดยปราศจากเหตุผล ซึ่งเหตุผลที่จะนำมาเว้าในมื้อนี้ก็มีอยู่ 3 เหตุผลหลักๆนะ เหตุผลที่ 1 นะก็คือเรื่องของน้ำจิตน้ำใจและการช่วยเหลือกันของพี่น้องลาวไทยและลาวเวียดนามหั่น เรื่องนี้ก็ต้องย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเนาะ ก็คือประเทศลาวแม่นได้ประสบอุทกภัยเขื่อนแตก แล้วก็เฮ็ดให้น้ำหั่นไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเฮือนของประชาชนเป็นจำนวนหลวงหลาย ต่อกับเหตุการณ์ดังกล่าวเนาะ ทางประเทศไทยเพิ่นก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยหั่นเข้ามาซอยทางประเทศลาว ซึ่งเป็นประเทศทำอิดที่ว่าได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือประเทศลาว ในภาคส่วนของประชาชนไทยเนาะ เพิ่นก็ได้เปิดรับบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ยังกับว่าบริจาคเงินช่วยผู้ประสบภัยในประเทศตัวเอง แล้วในส่วนของบรรดาดาราหรือว่าศิลปินนักแสดง เพิ่นก็ได้มีการจัดคอนเสิร์ตหรือว่าจัดงานอีสังต่างๆ ที่ว่าเป็นการกุศล เพื่อฮีบโฮมเงิน เพื่อมาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในลาวหั่น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุด ที่ว่าประชาชนไทยน่ะได้ฮีบโฮมเงิน รับบริจาคเงินเพื่อมาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งจำนวนเงินที่ว่ารับบริจาคมาน่ะ หลายล้านเลยพี่น้อง ต้องบอกตามตรงว่าหลายล้าน ที่ว่าประชาชนไทยเพิ่นรับบริจาคแล้วนำมาช่วยเหลือลาวหั่นเนาะ แล้วบัดนี้สำหรับเวียดนามก็แม่นได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาซอยเช่นเดียวกัน แล้วก็ทางรัฐบาลเพิ่นก็ได้มอบเงินจำนวนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมดังกล่าวหั่นเนาะ เหตุผลที่สองเนาะก็คือเรื่องของการพัวพันระหว่างพี่น้องลาวไทยและลาวเวียดนามหั่นสำหรับตัวนี้เนาะคนลาวที่ว่าอาศัยอยู่เลียบตามน้ำคองที่ว่าอยู่ติดกับชายแดนของประเทศไทยก็จะมีการพัวพันกับทางพี่น้อง ฝั่งไทยหั่น บ่ว่าจะเป็นการคบค้าสมาคมแลกเปลี่ยนซื้อขายหรือว่าไปมาหาสู่กันคนลาวที่ว่าอาศัยอยู่เลียบตามแม่น้ำคองหั่นก็จะมีการพัวพันกับพี่น้องชาวไทยเป็นส่วนหลายเนาะ แล้วสำหรับคนลาวที่ว่าอาศัยอยู่ชายแดนที่ว่าติดจอดกับทางเวียดนามก็จะมีการพัวพันกับ ทางเวียดนามเป็นส่วนหลายเช่นเดียวกันมีการคบค้าสมาคมแลกเปลี่ยนซื้อขายไปมาหาสู่กันเช่นเดียวกันอีกอย่างหนึ่งเนาะลาวกับเวียดนามก็เป็นประเทศที่ว่ามีสายพัวพันอันดีนำกันมาอย่างยาวนาน เหตุผลที่3ก็คือเรื่องของเอกลักษณ์เนาะ สำหรับเอกลักษณ์นี่ลาวกับไทยจะเป็นประเทศที่ว่ามีเอกลักษณ์ที่คล้ายคือกันที่สุดในโลกพุ่นล่ะ ก็คือมันจะมีหลายๆเรื่องเนาะที่ว่าคล้ายคือกันเรื่องทำอิฐก็คือเรื่องของ ภาษา ภาษาลาวกับภาษาไทยนี่ เกือบว่าแม่นภาษาเดียวกัน แม่นภาษาเดียวกันเลยแหละ เพียงแต่ต่างสำเนียงเสียงเว้าเท่านั้นเนาะความหมายคือกันทุกสิ่งทุกอย่างคือกันหมดเพียงแต่ต่างสำเนียงเสียงเว้าสิมีบางคำเท่านั้นที่ว่าต่างกันนอกนั้นก็จะแม่นคือกันหมด คนลาวน่ะทั่วประเทศประมาณ 99% คือเข้าใจและรับรู้ภาษาไทยอย่างแน่นอน กงกันข้าม ลาวกับเวียด ถ้าหากว่าบ่ได้ไปมาหาสู่บ่ได้ลึงเคยบ่ได้สนิทสนมกันนี่บ่สามารถเข้าใจภาษากันได้ต้องได้เรียนต้องได้แปลจึงจะสามารถเข้าใจกันได้ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของอาหารการกิน คนลาวกินข้าวเหนียวเคี่ยวปลาแดก เช่นเดียวกับคนไทยก็กินข้าวเหนียวและจ้ำปลาแดกคือกัน แล้วก็อีกหลายๆอย่างที่ว่ามันมีความคล้ายคือกันยกตัวอย่างเช่นตำมักหุ่งสิ ชื่อเสียงของตำมักหุ่งก็จะอยู่แต่ลาวกับไทยเท่านั้น คนที่ว่าอยากกินตำมักหุ่งก็จะมีแต่ลาวกับไทยเนาะหลักๆซึ่งในโลกนี่นะสิหาประเทศใดที่มันคือกันแบบนี้นะข้อยว่ามันหายาก ส่วนลาวกับเวียดนามอาหารลาวกับอาหารเวียดนามนี่ ค่อนข้างจะไปคนละทิศคนละทาง เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของ ฮีตคองประเพณีและวัฒนธรรม ก็อีกตึมเทื่อนึงลาวไทยเป็นประเทศที่ว่าคล้ายคือกันที่สุดในโลก ที่ว่ามีวัฒนธรรมที่ว่าใกล้เคียงกันบ่ว่าจะเป็นเทศกาลต่างๆคือออกพรรษาเข้าพรรษาบุญลอยกระทง ประเพณีบุญสงกรานต์ ทุกสิ่งทุกอย่างลาวไทยมีคือกันแทบทั้งนั้นแต่ มาเบิ่งในบ่วงลาวกับเวียดนาม มันไปคนละทิศคนละทางอีกแล้วพี่น้อง ลาวกับเวียดนามคือวัฒนธรรมฮีตคองประเพณีค่อนข้างจะแตกต่างกันหลาย จากเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่าเฮาได้เว้าได้อู้ได้ลมกันไปหั่นเนาะ มันก็พอที่จะสามารถเฮ็ดให้เฮาเว้าได้ว่า ไทยกับเวียดนามแม่นไผที่ว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นอ้ายเป็นน้องกับคนลาวแท้ สำหรับข้อย ข้อยคิดว่า ทั้งประเทศไทยและทั้งประเทศเวียดนามต่างก็เป็นอ้ายน้องกับคนลาวทั้งนั้น เพียงแต่การพัวพันสานอ้ายน้องลาวไทยมันจะมีความแน่นแฟ้นและสนิทสนมกันหลายขึ้นเนื่องโดยเรื่องของภาษาอาหารการกิน และฮีตคองประเพณีที่ว่ามีความใกล้เคียงกัน โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวไปมื้อนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของข้าพเจ้าเอง ถ้าหากว่ามันผิดพลาดประการใดข้าพเจ้าก็ต้องขอโทษขออภัยนำทุกๆภาคส่วนนำทุกๆคนเนาะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย สำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าส่วนจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญก็อย่าลืมกดตีมักกะแลงเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของพวกเฮาเนาะ ขอบใจทุกๆท่านที่ติดตามรับชมขอบใจ